เอฟเฟกต์หน้าสวยหน้าเนียนใครที่หน้าสดไม่พร้อมเข้ากล้องก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนะคะเราสามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ในคลิป Reels ได้นะคะมาดูวิธีเข้าใช้งานกันค่ะ วิธีโพสต์คลิป Reels แบบใส่เอฟเฟกต์นะคะสำหรับใครที่หน้าสดไม่พร้อมที่จะเข้ากล้องสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้ค่ะเข้าไปที่แอปของ Facebook เข้าไปที่หัวข้อสร้างคลิป Reels ค่ะแตะเข้าไปได้เลยนะคะ ไปที่หัวข้อเอฟเฟกต์ค่ะก่อนที่เราจะลงวิดีโอก่อนที่เราจะลงคลิป Reels ให้ไปที่เอฟเฟกต์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นสังเกตดูว่าหน้าเราที่เป็นหน้าสดไม่พร้อมที่จะเข้ากล้องเราสามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้นะคะแตะเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับเอฟเฟกต์เห็นไหมคะถ้าเราเลือกใช้ beauty หน้าก็จะแต่งให้สวยแบบนี้เลยนะคะเกลี่ยหน้าเรียบหน้าสวยหน้าเนียนให้เลยค่ะเอฟเฟกต์ในนี่นะคะมีเยอะมากนะคะสำหรับเอฟเฟกต์ในคลิป Reels นะคะแตะเข้าไปที่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะเราต้องการอยากได้หน้าแบบไหนนะคะหน้าสวยหน้าเนียนแบบไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะคะนี่อยากได้สไตล์ไหน สไตล์แบบฝอๆหน่อยก็ได้ค่ะแบบนี้นะคะ สไตล์นี้แต่ละเอฟเฟกต์มีให้เราเลือกเยอะเลยเราต้องการแบบไหนสามารถเลือกได้ก่อนที่เราจะบันทึกเป็นวิดีโอลงไปนะคะนี่ มีหูกระต่ายด้วยเป็นไง ต้องการแบบไหนปรับได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่หน้าเนียนเลยนะคะ เรามาดูว่าเราต้องการเอฟเฟกต์ที่เราที่จะเลือกใช้งานแล้วก็ค่อยมาบันทึกเป็นวิดีโอนะคะเห็นไหมเนี่ยใส่ที่คาดผมให้ด้วยนะคะ คือเยอะมากเลยนะคะอยู่ที่ว่าเราต้องการอยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนนะคะอยากได้สวยแบบไหนปรับได้หมดเลยจะสไตล์ beauty หรือเกาหลีสายฝอมีหมดเลยนะคะตัวอย่างหยกจะใช้เป็น beauty ละกันค่ะเพราะว่ากลัวจะสวยเกินจริงนะคะเอาแบบนี้ ก่อนที่เราจะลงเป็นวิดีโอนะคะเราเลือกเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วก็บันทึกวิดีโอค่ะ เอฟเฟกต์ทุกอย่างเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะขณะนี้เรากำลังบันทึกวิดีโอเราต้องการที่จะถ่ายคลิปแบบไหนก็สามารถพูดคุยลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวที่เราบันทึกค่ะ เป็นคลิป Reels นั่นเองค่ะเป็นคลิป Reels เป็นวิดีโอที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะตัวอย่างหยกจะพูดแค่ประมาณนี้นะคะแล้วก็หยุดค่ะ วิดีโอนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย
เอฟเฟกต์ทุกอย่างเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ
เบาเสียงลงก่อนค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นวิดีโอนะคะ
เราต้องการที่จะถ่ายคลิปแบบไหนก็พิมพ์ เราต้องการที่จะถ่ายคลิปแบบไหนก็สามารถพูดคุยลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ คือเสียงที่เราพูดบางคนไม่ต้องการอยากได้เสียงอยากได้เป็น เสียงเพลงก็สามารถปรับได้อันนี้คือเสียงที่เราพูดนะคะเราปรับลงได้หรือจะเอาเสียงเพลงเพิ่มมาก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้วิธีใช้เอฟเฟกต์เนาะเสียงเพลงก็คือจะเป็นคนละ part กันนะคะ หลังจากที่เราได้คลิปแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ก็ดูค่ะ ใส่เนื้อหาได้เลยค่ะว่าเราจะโพสต์คลิปนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ วิธีโพสต์ Facebook แบบใส่เอฟเฟกต์ ในคลิป Reels เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดดูวิดีโอเราได้ค่ะ
สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะขณะนี้เรากำลังบันทึกวิดีโอ
เห็นไหมคะ
เราต้องการที่จะ
ใครที่กลัวถ่ายคลิป Reels แล้วหน้าสดตัวเองออกไปแล้วไม่สวย สามารถโพสต์แบบใส่เอฟเฟกต์ได้เลยนะคะ เอฟเฟกต์ในคลิป Reels มีให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่หน้าสดไม่พร้อมเข้ากล้องก็สามารถเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ